กู้ได้
เห็นบ่ได้วะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าได้สามหมื่นนะคะป้าออนจะไปรำนะคะทุกคนจะไปรำนะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แนนก็จะพามาดู เพื่อนนะคะ ต้นไม้ของแม่แนนนะคะ เขาเรียกว่า ว่านงาช้างนะคะ ต้นที่สวยสวยเลยค่ะ ไม่เก็บ ก็ไม่เก็บ ต้นนี้ก็จะเป็น พญา งูจงอางนะคะ สองต้นนะคะ สองต้นตัวนี้ต้นเล็กนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ ต้นที่สวยที่สุดที่แม่แนนชอบที่สุด ต้นนี้ ว่านเป็นสี เป็นว่านฤาษีผสมนะคะ สวยมากเลยกับ สองต้น สองต้นต้นเล็กค่ะ สวย พอเห็นแสงแดดนะคะเขาก็จะมีสีสันสวย สีสันเริ่มออกสีสวยมากค่ะ ต่อมานะคะ มันจะเป็นต้นทองอุไร ต้นทองอุไรของแม่แนนตอนนี้ยังไม่ออกดอกเลยนะคะ ไม่ออกดอกเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีสับปะรดนะคะ สับปะรดพันตานะคะนี่ได้มาไกลมากเลย ตัวนี้ได้มา จากการไปส่งสินค้านะคะ จากจังหวัดค่ะ ตัวนี้ก็เป็นงาช้างอีกพันหนึ่ง งาช้างนี่มันจะสวยมาก ตอนนี้มันต้นเล็กๆอยู่นะคะ ต่อมานะคะ ของแม่แนนก็จะเป็นดอกเอื้องแคทริยา แคทริยาตัวนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ รู้สึกว่าออกดอกช้ามากเลย ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น ว่านตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำคนเกิดวันพุธก็คือ กวักแม่ทองใบ กวักแม่ทองใบตัวนี้ ถ้าคนไหน หรือว่าท่านใดมีอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นสิริมงคลนะคะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ว่านจันแดงนะคะ จันแดงก็เป็นสิริมงคลมากๆเลย สุดท้าย สุดท้ายก็เป็นว่านนางล้อม ว่านนางล้อม นี่ก็เอาไว้เป็นสิริมงคลสำหรับ ศาลพระภูมิเจ้าที่ นะคะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้เขาเรียกว่า ใบสวยมากเลย กวัก เงินกวักทองกวักใบโพนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วแม่แนนก็จะมีช็อตเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช็อตเด็ดอีกอย่างหนึ่ง ก็จะมี ต้นไม้ที่สวยที่สุดนะคะ ของแม่แนนเพิ่งได้มานะคะ วันนี้กำลังออกดอกสวยมากๆเลย ค่ะ ต้นนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เขาเรียกว่า ต้นสร้อยระย้านะคะ แม่แนนก็ปลูกมา นานแล้วได้หลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้เขาถึงเวลาที่เขาออกดอกแล้วสวยมากเลย นี่ค่ะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ต่อมาตัวนี้เอ่อ ก็จะเป็น ยังไม่ออกดอกนะคะ ชินีสันทรายนะคะ ยังไม่ออกดอกค่ะ เขากำลังจะออกดอกนะคะ ต่อมานะคะ ต้นนี้ก็กำลังจะออกดอกนะคะ ต้นนี้ออกดอกช้ามากเลย เพชรนารายณ์นะคะ ต้นนี้เป็นเพชรนารายณ์กำลังจะออกดอกนะคะ ต้นเพชรนารายณ์สวยมากๆเลยค่ะ เราจะดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ แม่แนนก็จะให้ชมต้นไม้ของแม่แนนไปเรื่อยๆนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสีเหลือง นี่ค่ะ บานสวยเลยค่ะ ตัวนี้ กำลังออกดอกบานสวยค่ะ ต้นนี้ก็ยังไม่ออกดอกนะคะ แต่ใบไม่ค่อยสวยแล้วล่ะ นี่ว่านนางคุ้มนะคะ เดี๋ยวแม่แนนจะพาไปชมนะคะ การที่ พ่อนิวนะคะกำลังทำขนมอยู่ค่ะ ตอนนี้นี่คือเป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจในบ้านนะคะ
ว่านนางคุ้มนะคะ
ของแม่แนนนะคะ ตอนนี้
แม่แนนจะพาไปชมนะคะ
ค่ะ พ่อนิวก็ทำขนมนี่เขาเรียกว่าขนมคองแครงนะคะ
การที่
คองแครงกรอบค่ะ
พ่อนิวนะคะกำลังทำขนมอยู่ค่ะนี้
กมาคอมเมนต์เลยนะคะตอนนี้
นี่คือเป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจในบ้านนะคะ แม่แนนนะคะตอนนี้
นี่คือการทำแป้งทำอะไรไว้นะคะ
ทำขนมนี่เขาเรียกว่าขนมคองแครงนะคะคองแครงกรอบค่ะ
ตัวนี้ ท่านใดสนใจนะคะแม่แนนก็ขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ
คอมเมนต์เลยนะคะตอนนี้
ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้าสี่สามห้า
นี่คือการทำแป้งทำอะไรไว้นะคะขนมนี่เขาเรียกว่าขนมคองแครงนะคะคองแครงกรอบค่ะ
เจ็ดห้าเก้าศูนย์นะคะ
ท่านใดสนใจนะคะแม่แนนก็ขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์
ต่อมาแม่แนนก็จะพาชมดูอีกทีนะคะ
สามห้าเจ็ดห้าเก้าศูนย์นะคะ
นี่คือต้นไม้ นี่คือ อ่า ต้นนางกวักนะคะ เป็นกวักมหาโชคมหาลาภกวักใหญ่นะคะ ต้นนี้ก็ เป็น ต้นว่านเงินไหลทอง เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ต้นไม้หลายอย่าง อันนี้ก็เป็นเศรษฐีก้านทองค่ะ นี่ก็เป็นว่านตะขาบนะคะ ของแม่แนนเองค่ะ ปลูกด้วยมือค่ะ
ไหลกองทองไหลมานะคะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายนะคะ อ่า นี่คือต้น พญานาคราชนะคะ แล้วก็ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ สองต้นนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหมากผู้หมากเมียค่ะกำลังออกดอกสวยเลย
พญานาคราชนะคะแล้วก็
สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่แนนก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นหมากผู้หมากเมียค่ะกำลังออกดอกสวยเลย
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่แนนก็
นี่มาดีเลยวะ
ฝากไว้เพียงแค่นี้